รายการนี้นำคนขึ้นหวันพาคนขึ้นหวันเตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมพระคำก่อนไปหวัน ไม่ว่าชนชาติไหนไม่เป็นไปเห็นมาแล้วนรกสวรรค์ให้ทำแต่ความดีได้ขึ้นหวันทำชั่วลงบึงไฟนรก ฉะนั้นรีบสร้างความดีกันนะคะ10 นิ้วประนมบังคมอย่าไหว้ทั้งหญิงทั้งชายที่เมตตาแม่เป็นนาเอ้ยวันนี้วันเสาร์ขอเรารับสันติสุขจากพระเจ้าถูกคำชาวบายใจไปวันนาเอ้ยว่าแม่และบายใจไปวันนาเอ้ย ให้บายใจไปวันทุกท่านนะคะพี่น้องฮาเลลูยา ซูรุโกโฟเรกเซ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอบคุณลูก พันตำรวจเอกพาดลจันดอนนะลูกไพโลด้วย นะ ช่วยเหลือโทรศัพท์ไม่ร้อนขอบคุณนะขอบคุณน้ำใจของลูก นะลูกปุ๊กปิ๊กเข้ามานะลูกก็เป็นยาเข้ามาอธิษฐานกันก่อนลูกฮาเลลูยา โซรุโคโฟเรกซันคซันฮาเนกชินุตุโกโฟเรกเซ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ วันนี้ลูกขอ นำพี่น้องนมัสการพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวทำเป็นประจำเพราะพระเจ้าให้ทำขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจว่าการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงเป็นอย่างไร นะขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในวันนี้ นะทั้งคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิ์เดชคลังพระสิทธิปัญญาคลังของประทานทั้ง9อย่างอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนแผ่นดินสวรรค์เกิดที่บ้านท่านทุกบ้านขอการทรงนำขอการทรงสถิตทุกพื้นที่หากลูกทำผิดเรื่องใดกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา กดหัวใจรัวๆให้พระเจ้านะคะพี่น้อง ลูกปุ๊กปิ๊กมาได้อะลูกวันนี้ปกติมาไม่ได้ <laughs> สดุดีบทที่2ข้อ11จงปรนนิบัติองค์พระเป็นเจ้าด้วยความยำเกรงและชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้นเห็นไหมเรา อยากมานมัสการพระเจ้าจนเนื้อเต้นเลย <laughs> เช้ามืดก็เห็นพระเจ้าเช้ามืดก็อยากนมัสการพระเจ้าทุกลมหายใจนั่นแหละนะลูกพระเจ้าที่แท้จริง Thank Jesus ก่อนลูก Thank Jesus Praise Lord Praise Lord for everything for healing Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนบายก็พูดได้เป็นโรคไร้ให้ได้ทั้งเพอ้าวสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้ามาสรรเสริญพระเจ้ากันนะคะ องค์พระเยซูทรงเอ็นดูมีพระเมตตาทรงครองใจในโลกาทุกภาษาร่วมมาสรรเสริญพระนามเกิดไกลทั่วฟ้าชาวโลกมารวมใจดำเนินเทิดพระเกียรติทรงพระเจริญทั่วฟ้าสรรเสริญเปล่งเสียงอาเมนผู้ใดที่มีปัญหาพระองค์เยียวยารักษาไม่เว้นผีซาตานหลุดออกกระเด็นทั่วโลกได้เห็นกล่าวเป็นพยานพระเยซูพระผู้ช่วยรอดทุกคนปลอดภัยสุขใจทุกท่านพระองค์ทรงพระวิญญาณทุกคนสำราญเปล่งเสียงอาเมนอ้าวอาเมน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 เขียนอาเมนมาลูกปุ๊กปิ๊กลูกอภิญญาลูกๆทุกคนนะที่ฟังคลิปนี้นะเขียนอาเมนมาลูก ขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวในวันนี้ ตั้งฤดีแผ่ไปถึงทุกชนชาติขออธิษฐานให้ทุกบ้านเร่งประกาศ ให้ใจสะอาดบริสุทธิ์หยุดทำบาปกรรม ให้ใจสะอาดบริสุทธิ์หยุดทำบาปกรรม ให้โลกเกิดสันติภาพบาปให้หยุดบาปให้หยุดทำหมดนะให้บริสุทธิ์เชื่อข่าวประเสริฐเถิดเลิศล้ำเพื่อให้ทุกชาติชนพ้นบ่วงกรรม ขอพระองค์ทรงนำสำราญเอ่ยขอพระเจ้าทรงนำทุกบ้านนะอย่าให้ผีนำล่ะ อย่าให้มนุษย์นำด้วยไม่เอา <laughs> โลกนี้พระเจ้าประทานสุขสำราญเป็นบ้านชั่วคราวความสุขโลกีนี้ไม่ยืนยาวบ้านชั่วคราวจำต้องจากไปบ้านแท้จริงก็คือบ้านสวรรค์บ้านหวันโน่มองบ้านหวันกันนะ บ้านแท้จริงก็คือบ้านสวรรค์บ้านนิรันดร์ที่พระองค์ทรงให้ทุกคนได้โปรดกลับใจรับชีพใหม่ไปสวรรค์นั้นทุกคนโลกนี้ไม่จีรังยั่งยืนจงรีบตื่นกันทุกแห่งหนกลับใจเชื่อพระเจ้าทุกคนให้หลุดพ้นเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสมา หาพระเจ้าไม่ต้องติดสุรานารีภาชีกีฬาบัตรยาเสพติดอะไรไม่มีนะพระเจ้าแตะทีเดียวหลุดหมดพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลย พระองค์ทรงส่อแสงที่หน้าท่าน พระองค์ทรงทอแสงที่หน้าท่าน ทุกวันวานมีแสงธรรมนำปกป้อง โควิดมาแต่ทุกชีวาพระองค์ทรงคุ้มครองมีแสงทองจากฟ้ามาป้องกันภัยฉะนั้นมีแสงทองจากฟ้ามาป้องกันไม่โดนโควิดเห็นไหมไม่เป็นไม่โดนเห็นไหม ขอบคุณพระเจ้า อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน มาอธิษฐานก่อนลูก ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนอนละอองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพาน ยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิตหากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตาคราตายแล้วจิตแน่แน่สู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำฉะนั้นพระเจ้าให้เร่งทำอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรยาวหนึ่งตะลันฝังดินอย่าเป็นคริสเตียนวันเดียวคือวันอาทิตย์ไม่พอผีมารมันลักฆ่าทำลายทุกวันพี่น้องไม่เป็นเห็นกับตาสองหน่วยนี้ถึงมาบอกทุกวันขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยฮาเลลูยาสารกสิเรเกนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญทำการทั่วโลกาพาสุขสันต์จนไปนั้นแหละหายหมดหายมัดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองนะแม่พระเจ้านี่คุ้มครองพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอบคุณลูกวิเชียรด้วยพระเจ้าอวยพรนะลูกตั้งแต่3คนขึ้นไปพระเจ้ามาสถิตเห็นไหมพระเจ้าอยู่เป็นประธานเห็นไหมพี่น้องถ้ามีตาพระเจ้าจะเห็นพระเจ้านั่งบนบัลลังก์นะ ฟ้าสวรรค์เปิดนะให้ ช่วยประกาศข่าวประเสริฐลูกราตรีขอบใจนะลูก ช่วงนี้อธิษฐานก่อนค่ะ พระคำอังกฤษเป็นไทยนะคะถ้าไม่อธิษฐานไม่เข้าใจต้องอธิษฐานให้พระเจ้าเปิดตาใจก่อนนะคะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะวันนี้ลูกจะแบ่งปันพระคำที่ได้จากพระองค์ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกและลูกทุกคนด้วยเถิดที่ฟังคลิปนี้ให้เข้าใจสามารถน้อมนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้เกิดผลได้มีประโยชน์ในการไปสวรรค์ทุกคนนะคะไม่ตกหล่นแม้แต่คนเดียวเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผล100 เท่า60 เท่า30 เท่าตามที่หว่านไปด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในเอเสเชียนบทที่30ข้อ3 For the day is near yes a day belonging to Yahweh is near เห็นไหมวัน เพราะว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วคือวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาแล้วนะ A day of the cloud and appointed time of nation it will prove to be เห็นไหม เป็นวันที่เมฆครึ้มเป็นเวลาที่ความพินาศของปัญญาประชาชาติฉะนั้น ทำแต่ความดีกันจะได้ไม่พินาศถ้าทำชั่วพินาศหมดเลยเหมือนเมืองบาบิโลนกับเมืองโกโมรานั่นพี่น้องดินพันแต่เศร้า <laughs> เขาบอกเชิญเข้ากล้องหน่อยไม่เป็นเชิญไม่เป็นหน้า <laughs> วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาพระบิดาจะมาเร็วนี้บรรดาคนชั่วจะพินาศในทุกที่ขอทำดีอย่าประมาทเร่งประกาศข่าวนี้ทุกที่เอ่ยนะแก๊งมิจฉาชีพมันพินาศแน่พี่น้องกลับใจรีบกลับใจยังทันนะ รีบประกาศข่าวประเสริฐข่าวสวรรค์ของพระเยซูให้รู้ทั่วโลกมนุษย์ได้กลับใจวันสุดท้ายจะใครไม่กลับใจก็พินาศเลยพี่น้องพรึบเลยเนียนแปรบเลยไม่เป็นเห็นกับตาสองหน่วยนี่เนียนแปรบเวลาพระเจ้าปราบอะแค่พระเจ้าชี้อย่างนี้ก็หมดแล้วพี่น้องแค่พระเจ้าระบายลมหายใจก็หมดแล้วพี่น้องนั่นแหละอย่าให้พระเจ้าพิโรธนะไม่เป็นน้ำตาเพล็ดเลย คนดีก็พลอยรับเคราะห์ไปด้วยนั่นแต่ไม่เป็นไรถ้าดีจริงนะพระเจ้าพาขึ้นหวันก่อนเลยแอะมาต้องกลัวไหมเอาขอบคุณลูกสุพินด้วยพระเจ้าอวยพร โยเอลบทที่1ข้อ15อัลลัดอนิจจานะ For the day because the day of Yahweh is near เห็นไหมวันแห่งพระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาแล้วเนี่ยใกล้เข้ามาพระเจ้าไม่ให้ประมาทในชีวิตนั่นเองพระเจ้าถึงให้สอนบทนี้ and like the despoiling แปลว่า หายนะหรือการปล้นการแย่ง for from Almighty จากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ วัน it will come เห็นไหมใกล้เข้ามาแล้วจะเหมือนหายนะของพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ Almighty พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่พระองค์ผู้ทรงฤทธิ์นะพระเจ้าจะปราบคนชั่วหมดเลยทั้งโลกนี่ถึงต้องเตรียมไงให้ดีจริงไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวไม่รับเงินทองใครเพไม่เอาใครนะไม่เอาของใครวางมือในนามพระเยซูให้เขาหายและบายใจผึดนะพระเจ้าอยู่ด้วยนะ วันพระเจ้าเข้ามาน่ากลัวนักคนที่รักต้องจากไปน่าใจหายหายนะมาเยือนเตือนคนชั่วในทุกรายคนมากมายยังยึดบ่วง ยึดห่วงบ่วงโลกี นะให้รีบมาหาพระเจ้าอย่ายึดเงินทองข้าวของนะพินาศหมดนะวันสุดท้ายโอบาดีข้อที่15 For the day of Yahweh against all the nation is near เห็นไหมวันแห่งองค์พระเป็นเจ้าเนี่ยมาถึงแล้วทั้งเพนะ In the way that you have done it will be done to you. Your sort sort ชนิดหรือพระเจ้าจะรู้หมดแล้วนะ ใครที่ทำชั่วทำดีนะ of treatment การปฏิบัติ will return upon your own head เห็นไหมจะย้อนกลับมาบนหัวเราทุกคน ใครทำดีก็นั่นแหละพระเจ้ารับไปเบื้องบนทันทีไปบนหวันภาษาใต้ว่ารับไปบนวันโนบายพืชและพี่น้องโอ้บ้านเป็นทองเพประตูก็ทองถนนก็ทองหน้าต่างก็ทองไปเลยไม่อยากกลับนี่เนี่ยไม่เป็นต้องกลับมาบอกข่าวประเสริฐก่อนนั่นแหละนะ วันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าใกล้เข้ามาแล้วตั้งจิตแน่วทำแต่กุศลผลความดีกรรมชั่วจะตกบนหัวคนชั่วทุกที่ จงทำดีไม่มีเภทภัยเอ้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 ย <laughs> นะถ้าทำดีแล้วไม่ต้องกลัว ขอให้พงพันธุ์ของเรารอดนะอธิษฐานด้วย ขอให้พงพันธุ์ของเรารอด ผู้รับใช้ของเรารอด ผู้รับใช้ลูกหลานของผู้รับใช้รอด อธิษฐานทั้งน้ำตาพี่น้องนะเพราะลูกหลานผู้รับใช้บางคนไม่ปฏิบัติเลย เหมือนลูกหลานแม่เพนไม่ได้ปฏิบัติ แต่เขาก็ทำความดีนั่นแหละนะ ช่วยเหลือคนช่วยงานทำงานจริงจัง จดจ่อแจกจ่ายอยู่นั่นแหละทำแต่งาน ลุ่มหลงแต่ทางโลกีนั่นแหละนะไม่ได้ปฏิบัติจริงจังแบบเรา ฉะนั้นเราต้องอธิษฐานเผื่อเขา <laughs> ภาษาใต้ว่าต้องอธิษฐานเพื่อก็ทุกวันพี่น้องเอออยากให้พระเจ้ารักทุกคนก็เร่งทำความดีเลยนะถ้าไม่งั้นพงพันธุ์ของเราไม่รอดถูกเผาเป็นตอตะโกเลยจริงไหมอ่ะและเอเสเคียนบทที่ 7 ข้อ 19 ยาวหน่อยนะ Into the street they will throw their very silver เห็นไหม ในถนนเนี่ยก็ทิ้งทั้งทองทั้งเงิน and abhorrent ทิ้ง their own gold เห็นไหมทั้งเงินและทองใช่ไหมทิ้งเนี่ยสิ่งโสโครกเขาเรียกว่าสิ่งโสโครกนะ will become neither their silver or their gold will be able to deliver them เห็นไหมสิ่งไอ้เงินและทองช่วยให้รอดไม่ได้ครับผมนะในวันนั้นนะ In the day of Yahweh วันแห่งพระพุทธเจ้านะfury โกรธจัดแต่พระเจ้าพิโรธนั้น Their soul they will not satisfy and they will satisfy and their in tentness นะพระเจ้าโมโหแล้วนะ They will not find for it has become a stumbling block causing their error เห็นไหม บาปที่เราทำนั้นพระเจ้าพิโรธแล้วนะ ฉะนั้นใครจะช่วยได้ล่ะพี่น้อง พวกเขาจะโยนเงินหรือทิ้งตามถนนทองของพวกเขาจะมีค่าเท่ากับสิ่งโสโครก เงินทองของเขาพวกเขาไม่สามารถช่วยเขาให้รอดได้ในวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพิโรธ มันไม่ช่วยแก้หิวหรือช่วยให้อิ่มท้อง เพราะมันทำให้พวกเขาสะดุดล้มลงในความบาปเห็นไหมบางคนอยากมีเงินทองมากขายยาเสพติดนั่นแหละตายลูกเดียวพี่น้องนะเงินทองช่วยไม่ได้วันสุดท้ายพินาศหมดนี่ ไม่ต้องอยากได้นะของนอกกายนี่ เราทำงานสุจริตได้แต่ถ้าทุจริตแล้วอย่าทำวันสุดท้ายนะพระเจ้าให้พินาศหมดนี่เห็นไหมเงินทองช่วยอะไรไม่ได้ ฉะนั้น เราต้องทำงานสุจริตช่วยได้นะพระเจ้าจะคุ้มครองคนชอบธรรมคนสุจริต พวกเขาโยนเงินทองทิ้งกองบนถนนเพราะทุกคนไม่ได้รอดจากเงินทองนี้เงินทองทำให้สะดุดลงในบาปกรรมทุกที่ขอจงมีดวงตาธรรมนำสุขเอ้ยดวงตาพระเจ้าขอตาพี่น้อง มันไม่เป็นขอดวงตาธรรมของพระเจ้าทุกวันเอาขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและแชร์ต่อเป็นทอดพระพรวันนี้ทำให้ทราบว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามาแล้วคนชั่วจะพินาศทั้งโลก น่ากลัวยิ่งนักฉะนั้นขอให้พี่น้องเร่งกลับใจจากบาปยังทันเวลาอย่าไปทำงานสีเทาให้เลิกมิจฉาชีพให้เลิกหมดเลยอย่าทำให้พระเจ้าพิโรธเหมือนเมืองบาบิโลนล่ะ ใครทำกรรมชั่วต้องพินาศหมดไม่มีข้อยกเว้นกรรมจะตกบนหัวคนชั่วทุกคนพวกเขาจะโยนเงินโยนทองบนถนนเกลื่อนกลาดวันสุดท้ายเงินทองหมดค่าช่วยให้เขารอดไม่ได้ในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้าฉะนั้นให้กลับใจหันมาหาพระเจ้ายังทันเวลา ถ้าหมดเวลาแล้วพระเจ้ากลับมาจะล้างคนชั่วเกลี้ยงทั้งโลกพินาศทั้งเมืองเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมราฉะนั้นขอให้พี่น้อง เร่งทำตามการทรงนำด่วนคือพระเจ้าทรงนำเนี่ยชักปากชักลิ้นให้แม่เป็นมาพูดนี่แหละ และทุกคนที่เป็นคริสเตียนขอให้พระเจ้าชักปากชักลิ้นให้พูดบอกกล่าวพยานทุกวันวางมือให้คนทุกวันกันนะขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่าเพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ฉะนั้นใครทำกรรมดีก็ได้ขึ้นหวันและพี่น้องใครทำกรรมชั่วก็ลงบึงไฟแหละฉะนั้นรีบทำแต่ความดีนะ ฮาเลลูยาประกาศกุโกโฟรกาสนังคสินตโกโฟขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา